เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมมาเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Toyota Corolla ครับ Toyota ปี เก้าหก Toyota สามห่วงทนหายห่วงครับคันนี้ ราคาถูกๆกันอีกแล้วครับ สองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ราคาจักรยานครับ เครื่องเกียร์ดี ภาษี หกเจ็ด นู่นเลยนะครับ ใช้กันยาวๆยันปีหน้าครับ แล้วก็มีประกันให้ด้วย ประกันชั้นสามครับ ขับขี่แบบสบายใจได้เลย สีสันตามรูปนะครับ อาจจะมีริ้วรอยบ้างครับ โดยรวมแล้วก็ยังสวยดูดี ไม่น่าเกลียดครับ กับราคานี้ไปขี่กันแดดกันฝนสบายๆครับ เล่มชุดโอนครบ เครื่อง สี่ เอ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี เกียร์ออโต้ครับ พร้อม Overdrive ภาษี หกเจ็ด นะครับ เพิ่งต่อประกันชั้นสามก็เพิ่งต่อ เครื่องดีครับ น้ำไม่ดัน ควันไม่ไหล พร้อมใช้ ภายในสะอาด กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานครับ เกียร์ออโต้ กระจกไฟฟ้า แอร์เย็นเจี๊ยบ ระบบไฟติดครบ เล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับ รถไปขี่กันได้เลย มีตำหนิสีที่กันชนหน้านิดหน่อยเท่านั้นเอง ไม่มีผลกับการใช้งานครับ ถ้าไม่ซีเรียสเรื่องสีก็ขี่ใช้งานกันคุ้มๆนะครับ ทำสีหน่อยก็สวยครับ แต่ถ้าซีเรียสก็ผ่านไปก่อนได้ครับ มีให้เลือกอีกหลายคัน โดยรวมแล้วพร้อมใช้ครับ พิกัดดูรถอยู่หนองจอก สนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มีไม้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ